ทาสหมาทาสแมวมารวมกันทางนี้ค่ะ มาดูว่าจะพาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวแต่ละทีเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แล้วรถอะไรนะคะ จะขนของน้องพวกนี้หมดบ้างค่ะ หลายๆคนนะคะที่มีน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็อยากจะพาน้องไปไหนด้วยทุกที่เนาะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งคาเฟ่หรือห้างเนี่ยเขาก็เป็น pet friendly กันหมดแล้วค่ะ แต่ว่าบางที่เนี่ยก็สามารถพาน้องไปได้เลยนะคะ หรือบางที่เนี่ยอาจจะต้องใส่สายจูง บางที่จะต้องใส่รถเข็นแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาจะพาไปไหนเนี่ยเราอาจจะต้องดูด้วยว่ารถเข็นน่ะสามารถขึ้นรถเราได้หรือเปล่า และที่สำคัญนะคะ ระหว่างขับรถเนี่ยเราก็จะต้องพึงถึงความปลอดภัยของเราด้วย และน้องๆเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ในคอกของเขาเนาะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้น้องเนี่ยอยู่ในคอกแบบนี้นะ จะได้เป็นความปลอดภัยค่ะ ไม่ทำให้เกิดอันตรายนะคะแล้วก็ต้องนึกถึงสวัสดิภาพของเด็กๆ ด้วยว่าน้องๆนั่งข้างหลังเนี่ยเขาร้อนไหมเขามีแอร์บ้างหรือเปล่า และอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมพาน้องๆไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ จะมีสายจูง ถุงขยะนะคะ ถุงเก็บอุจจิค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยเนาะแล้วก็แผ่นรองฉี่ค่ะ ขวดน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเนาะกระดาษทิชชู่ แล้วก็ถ้วยชามไว้แบบใส่น้ำใส่ขนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นของเล่นเขาต่างๆเนาะก็เรียกได้ว่าประมาณนี้เลยที่จะเป็นของกระจุกกระจิกส่วนรถเข็นนะคะ เราก็จะพับแล้วเราก็จะเก็บไว้ด้านหลังเลย นี่อย่างนี้ ว้า feeling ก็จะเหมือนมีลูกเล็กเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนคันเมื่อกี้เนี่ยถ้าจะไปเนี่ยจะเดินทางเนี่ยอาจจะไปกันได้แค่ 2 คนกับหมาอีก 2 ตัวนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะไปมากกว่านั้นอยากจะไปสัก 4 คนเนี่ยก็จะแนะนำเป็น Alphard หรือ Vellfire เลยที่จะสามารถนั่งได้ทั้ง 4 คน แล้วก็ยังมีพื้นที่ space ให้น้องแล้วก็ขนของได้ด้วยไม่ว่าจะรถเข็น เพราะว่าอย่างข้างหลังเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบเลื่อนขึ้นหน้าขึ้นหลังได้ ก็สามารถวางทั้งรถเข็นแล้วก็น้องไว้ข้างหลังได้เลย และแถมสำคัญนะยังมีแอร์หลังด้วย เพราะว่าเรื่องแอร์เนี่ยก็สำคัญมากเลยเนาะหรือจริงๆออยว่ารถ SUV เนี่ยก็สามารถขนได้หมดเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Cayenne Macan X1 หรือ GLC เนี่ยออยว่าก็สามารถขนได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นทาสหมาทาสแมวแบบออยเนี่ยสนใจอยากจะพาน้องไปเที่ยวกับเราเนี่ยอยากจะหารถสักคันปรึกษาเราได้นะคะ ติดต่อเราได้เลยค่ะที่เต็นท์รถคุณหญิงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีสถานที่ที่จะพาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ด้านล่างเลยเนาะ ก็อย่าลืมนะคะเต็นท์รถคุณหญิงค่ะ หรือจริงๆนะมันน่าจะมีแบบ dog mode เหมือนแบบของเทสลาก็น่าจะดีนะ น่าจะสะดวกสบายมากเลยว่า ใช่ไหม